มาเด้อพี่น้อง
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนี่ยกุ้งตัวโตโต อ้าวสวบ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 
อืม
หุบปากบ่ลงเลย
แล้วก็
โอ้ยเอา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 อืม
หุบปากบ่ลงเลย
อืม
อืมอืม
อืม
อืม
จับ
อืมตาแตก
เฮียผักบุ้งเด้อ
เออเพิ่น
เลือกกินกับผักบุ้งนี่หวะ
อืม
กินไปเลยซาใจ
เออ แซ่บครับ อืมอ่ะอืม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 
สบายทอง
น้ำสบายนาง อืม อืม
อืม การคะน้ากุ้งสดเด้อ โอ้โหยำพริกแห้งยังแซ่บ อืม ไปยี่ลา อืม
มันกินไปเลย
ผักขี้ริ้ว อืม
เพชรจนมึนหนาว
ซาใจ เผ็ดหายเหนื่อยเลย เฮ็ดงานเหรอ เฮ็ดงานมา
หายง่วงเลย
หายเหนื่อยเลยเอา
หายง่วงเลย
ซาใจบ่ เอา <laughs> เต็มปากเต็มคำ เฮ็ดกินเองนี่จะซาใจ อืม อืม อืม
อืมอ่ะอืม
อืม อืม ห้ามตัวโต อืม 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 อืม
มันจะมีส่วนร่วม
แซ่บ อืม อื
มาพี่น้อง
มอืม